La vie quotidienne.
La vie quotidienne ก็คือกิจวัตรประจำวันชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เป็นตอนที่ 4 นะคะ EP ที่ 4 นะคะ จะพูดถึงการแปรงฟันการหวีผมของเรานะคะ เราจะใช้
Verbe se brosser.
ก็คือการแปรงฟันนั่นเองนะคะ ดูการผันคำกริยาในรูปการปัจจุบันค่ะ
Présent indicatif. Je me brosse.
Je me brosse ฉันแปรง
Tu te brosses.
Tu te brosses เธอแปรง
Il, elle, on se brosse.
Il elle on se brosse เขาผู้ชาย เขาผู้หญิงเราแปรงนะคะ
Nous nous brossons.
Nous nous brossons ก็คือพวกเราแปรง
Vous vous brossez.
Vous vous brossez พวกคุณหรือว่าคุณแปรงนะคะ
Il, elle se brosse.
Il elle se brosse ก็คือพวกเขาผู้ชาย พวกเขาผู้หญิงแปรงนั่นเองนะคะ ดูตัวอย่างการใช้กันนะคะ
Je me brosse les dents tous les matins.
Je me brosse les dents tous les matins ฉันแปรงฟันทุกๆเช้านะคะ
Elle se brosse les dents deux fois par jour.
Elle se brosse les dents deux fois par jour เขาผู้หญิงแปรงฟันวันละ2ครั้งค่ะ หรือเราจะใช้กับผมก็ได้นะคะ
Je me brosse les cheveux tous les matins.
Je me brosse les cheveux tous les matins นะคะ ฉันแปรงผมทุกๆเช้านะคะ เราจะใช้กับแปรงแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเราแปรงผมนั่นเองนะคะ
Je brosse mes cheveux.
หรือเราจะตัดมือออกก็ได้นะคะ Je brosse mes cheveux นะคะ เราก็จะเติม mes เข้าไปแทนนั่นเองนะคะ สามารถใช้ได้ 2 แบบนั่นเองนะคะ ฉันหวีผมของฉันนะคะ ก็จะความหมายเดียวกันนะคะ สามารถใช้ได้ 2 แบบนะคะ หรือการหวีผมนะคะ เราจะสามารถใช้
Verbe se peigner.
Se peigner นะคะ ก็คือคำว่าหวีนั่นเองนะคะ ดูตัวอย่างการผันคำกริยาในรูปการปัจจุบันนะคะ
Présent indicatif. Je me peigne.
Je me peigne ฉันหวีนะคะ อันนี้หวีเราจะใช้กับหวีรูปแบบอย่างนี้นะคะ ถ้าแบบนี้เราจะเรียกว่าเราแปรงผมนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ
Tu te peignes.
Tu te peignes เธอหวี
Il, elle, on se peigne.
Il elle on se peigne เขาผู้ชายเขาผู้หญิงเราหวีผมนะคะ
Nous nous peignons.
Nous nous peignons พวกเราหวี
Vous vous peignez.
Vous vous peignez พวกคุณคุณหวี
Il, elle se peigne.
Il elle se peigne พวกเขาผู้ชายพวกเขาผู้หญิงหวีนะคะ ตัวอย่างเช่น
Je me peigne.
Je me peigne ฉันหวีผมของฉันนะคะอันนี้ เวลาเราใช้คำกริยานี้เราไม่ต้องเติมผมเข้าไปนะคะ เพราะว่าเขามีความหมายเดียวก็คือหวีผมนั่นเองนะคะ
Vous vous peignez tous les matins.
Vous vous peignez tous les matins พวกคุณหวีผมทุกๆเช้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างนะคะ ระหว่าง การพูดถึงหวีผมโดยใช้ verbe se peigner นะคะ และ verbe se brosser นะคะ เราสามารถใช้กับได้หลายอย่างนะคะ แล้วแต่ว่าเรากำลังแปรงอะไรอยู่แปรงฟันแปรงผม หรือแปรงสิ่งอื่นๆก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็นำกิจวัตรประจำวันนะคะ การแปรงฟันการหวีผมนะคะ มาฝากทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากอยู่เป็นประจำค่ะ ขอบคุณค่ะ Merci au revoir.
Merci, au revoir.